แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ
โถ่
แต่ว่าฮะ
โอ้โหนั่นก็หูดี
โอ้โห ขอมาจัดให้ครับพายชุมพล จากน้องนุ่นเนชนกเพชรวิเชียร
ชับชับ
ดูการลำ
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพา
อ้าว
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพาปลอมตนเป็นหนุ่มนาพาเพลินเดินไปเอ้ยโอ้แม่บัวแดงแย้ม
ส่งไหนวะ อ้าวมาเฉย
เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ
เจอเฮ้ย
เคยมองตัวบ้างไหมให้ใครชอบน้องและมองกันหมดเมือง
เฮ้ย แท้แดงปั๊บ
ผิวก็ดำ
เฮ้ย
อาศัยแดงคำคมคมเหลืองน้องอยากโกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเลืองลือใช่ไหม
ต่อด้วย กูไม่เคยดูลำชุดเนี้ย
รวมกันหลายเพลงจังเลย
นุ่งผ้าตามาคอดเอ้ยสกอตแลนด์นุ่งผ้าตามาคอดเอ้ยสกอตแลนด์แล้วจึงเป่าแคนสักสามทีเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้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 ยถือออกสัตโลหะเอ้ยชนะชัยถือออกสัตโลหะเอ้ยชนะชัยคุณแผนขี่บิ๊กไบค์ใส่เต็มเลยโอ้ เลี้ยวซ้าย
ว้าว
เลี้ยวขวา
ว้าว
หลบกิ่งไม้
วิว
หลบสะพาน
ว้าว
ขึ้นสะพาน ทางลูกลัง จบ
ขอเสียงปรบมือให้กับดำดงหน่อยครับ
นี่รำได้ทุกเพลงจริงๆเนาะ
หลบกิ่งไม้หลบสะพาน
บ้าแล้วมึงอะ
เจ้าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ฮะ
ยัง
มึงฮ่าฮ่าฮ่าเลย
ฮะเฉย พูดฮะไม่ได้ไง
มึงหายเขาห้าคนเดียวมึงฮ่าฮ่าฮ่าเลย
อ๋อฉันฮะไม่ได้ ต้องให้เขาฮะคนเดียว
ไม่ต้องฮ่า
เอาไหนลองแกลองฮะดิ
ฮะ
เขาห้าเบาๆ แน่
อ่ะ ข้าคืนแหวนให้เจ้า
ได้
แต่ข้ายอมรับนะ ว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆแต่ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าดำดง ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิรา